สวัสดีช่วงหกโมงเย็นนะทุกคนครับ วันนี้นะฮะเป็นวันที่เก้ากันยานะครับ อีกไม่กี่วันก็กลางเดือนแล้วทุกคน วันนี้ก็พามาเดินชิวๆนะครับ แถวสะพานแม่น้ำปิงนะฮะพิกัดตลาดบ้านท่อนะครับทุกคน เอ๊ะทำไมวันนี้น้ำมันเป็นแดงๆ หรือว่าน้ำจะขึ้นหรือเปล่า ปกติมันไม่แดงขนาดนี้นะฮะทุกคน หรือว่าฝนตกที่อื่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฝนตกบนดอยหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันแดงๆแบบนี้ฝนน่าจะตกบนดอยอะนะครับ แล้วก็พัดพาน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะฮะ อืม น้ำแดงนะครับ ปกติมันจะออกแนวเหลืองๆอะทุกคน นะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะทุกคนนะฮะ ก็ได้ลืมตาอ้าปากเนาะนะฮะ เพราะว่าฝนนะฮะก็คงจะทิ้งช่วงอะครับทุกคน ฝนคงจะทิ้งช่วงแล้วก็คนเขาก็จะได้ทำมาหากินกันนะฮะ กันยาตุลาพฤศจิกานะฮะ ช่วงไฮซีซั่นก็กำลังจะเริ่มนะฮะ ปลายฝนต้นหนาว ออกพรรษาเรียบร้อยนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะฮะ ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะฮะ พิกัดตลาดบ้านท่อนะฮะทุกคน สะพานพิกัดตลาดบ้านท่อนะฮะ <coughs> ก็ลมพัดเย็นมาเอื่อยดีนะฮะ ลมเย็นพัดมาดี แล้วก็แบบเป็นแบบมันน่าเดินเล่นอ่ะทุกคน ตอนกลางคืนผมก็มองออกมาจากหน้าบ้านนะ ก็แบบมองเห็นคนเขาแบบจอดรถคุยกันตรง ตรงฟุตบาทตรงสะพานเนี่ยฮะ ฟุตบาทตรงสะพานตรงเนี้ยแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็จอดรถไว้ข้างล่าง บางทีมีบางทีเป็นรถกระบะก็มีนะครับ ผมก็ยังคิดว่าโอ้ถ้ารถมาเนี่ยต้องทำยังไง รถมานะอันตรายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ก็อดคิดไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้นะทุกคน นี่นะครับก็คือบรรยากาศยามเย็นนะของเอ่อท้องถนนหนทางด้วยนะครับ ตรงข้างหน้าก็คือจะเป็นไฟแดงนะครับ ไฟเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถก็จะไปติดอยู่ตรงนั้นนะฮะ รถก็จะไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นแถวกลางสะพานเลยนะครับ กลางสะพานแม่น้ำปิงนะฮะทุกคน น้ำก็ลดลงทุกคนดูบ้านหลังนี้นะฮะไอ้ดูตลิ่งตรงข้างบ้านหลังนั้นนะฮะทุกคน นี่นะครับ พอดีเพื่อนผมผมเดินมาตลาดไม่รู้ร้านเขาจะปิดหรือยังพอดีเอาอ่าซื้อสั่งซื้อกางเกงมากางเกงมันตัวใหญ่เกินไปนะฮะก็เลยเอากางเกงมาเข้านะครับ ไม่รู้แบบมันจะ เขาไม่รู้เขาจะปิดหรือยังเพราะว่าป้าโทรบอกแล้วนะครับ ป้าก็โทรบอกแล้ว อ่านี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆนะทุกคนนะด้านที่เห็นนะก็คือ เอ่อ ตำบลป่าตันนะครับส่วนด้านหลังกล้องก็คือตำบลสันผีเสื้อนะฮะนี่คือช่วงหกโมงพอดีเลยนะครับ โอ้โห ทุกคนดูรอยเท้า ของ เซียนตกปลาทั้งหลายนะฮะ อืม นี่คือริมตลิ่งริมปิงชัดๆเลยนะครับทุกคน ริมตลิ่งริมปิงเลยนะครับ อืม โอเค ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็มาอัปเดต ให้เห็นนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ